จะมีตัวนี้รุ่น 5BS นะครับ ตัว BS นี่จะเป็นช่องใส่แอร์ใหญ่1ช่อง แล้วก็ช่องใส่แอร์เล็ก1ช่องนะครับ หน้าต่างใหญ่ๆนะ จะอยู่ฝั่งนี้ช่องเล็ก ช่องใหญ่จะอยู่ฝั่งขวา อันนี้เป็นรุ่นปี 2021 นะครับ จะมีโลโก้เป็นแบบนี้ นี่เป็น 5 ฟุตนะครับ 5 ฟุตช่องใหญ่ช่องเล็ก รุ่น 5BS แล้วก็รุ่น BB นะครับ จะเอาตัวอย่างของ 4BB มาให้ดู BB นี่จะมีช่องใหญ่อยู่ฝั่งนี้กับฝั่งใต้หน้าต่างเหมือนกัน แต่จะอยู่ฝั่งนี้นะ สลับกับ BS BS ช่องใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ต่างกันที่ช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่เหมือนกัน รุ่น BB หน้าต่างก็จะเล็กลงหน่อย เพราะว่าช่องมันกินพื้นที่ขึ้นไป ตัวนี้เป็นรุ่น 4BB นะครับ นี่เป็นรุ่นปี 2020 จะเป็นโลโก้สกรีนอย่างนี้ นี่ครับ แต่อย่างอื่นเหมือนกันครับ แต่สีตัวปี 2021 จะสีสดกว่าจะสีเป็นน้ำทะเลมากกว่าครับ อันนี้จะเป็นน้ำทะเลฝั่งอันดามัน อันนี้น้ำทะเลฝั่งอ่าวไทย นี่ครับ ของแท้จะต้องแบบนี้นะครับ ตัว 2021 นี่เป็นงาน handmade นะครับ งาน handmade จะทำช้าได้ช้า แต่ก็แข็งแรงดี ส่วนตัวนี้เป็นงานคอมพิวเตอร์ครับ เป็นเครื่องจักรตัดเย็บ ก็จะทำได้รวดเร็ว สวยงาม